สวัสดีค่ะวันนี้ยายแมวแกงเลียงนะคะ จะทำน้ำพริกแกงเลียง นี่มีบวบมีเอ็ดก้าไก่นะคะเอ็ดนี่แกงยายแมวไม่จบเลย แกงเลียงนะคะหม้อเติบวันนี้ นี่น้ำตาเออขี้ปลานะคะเหือฟักมายายแมวเหยียบขี้ปลา ฟักหน่วยหนึ่ง อ่าหน้าบวบสามโลตามหน่วยนะคะตามโลกแล้วก็เอ็ด ไอ้นี่ปักลำเป้งนะก็ก็เหยียบปักลำเป้งอย่างแมวก็เพิ่งได้กินเนี่ย ร้านเจ้าไปปัตตานีมันเอามากวาก ก็เหยียบปักลำเป้ง แต่แมวก็ไม่เคยเห็นที่แต่ได้ยินเจอมานานแล้ว เนี่ยเพิ่งเห็นของจริงวันนี้ นอนมากแต่ว่าต้องเลือกไอ้แมวล้างแก่น้ำต้องตามน้ำ ก็ว่าว่าน ไอ้แมวแกงเลี้ยงนะคะปักลำเป้ง นี่ยายแมวตำเลยนะคะ หอมกุ้งแห้งแล้วก็พริกไทยเคย วันนี้ใส่กุ้งแห้งนะคะ เดี๋ยวรอเดือด อย่างเคยเลยยายแมวตัวปลานะคะทอดปลาตูนึ่งสองเก่งแล้วก็ทำน้ำพริก แค่นี้ก็พอละ เดือดแล้วนะคะ วันนี้เต็มหม้อนะวะ แต่ก็ให้พี่เจ้าตัวเองนะคะให้น้องเจ้าตัวเองนึง กูเงงเปแมวใช่ เต็มหมดยับยับ เดือดแล้วนะคะอย่าแมวใส่เฮ็ดเดือยไก่ก่อนนะคะผมมันแกล้งเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดเอยไก่
เอาเหมือนเดียว เอาแข็งแข็ง เก่งไหมมึงว่าไอ้ไอ้ไอ้
อย่าแมวใส่ขี้ปลาเลยนะคะ
ปลาหนึ่งอันเติบๆนะ
ขี้ปลาลูก เต็มหม้อ
พอดีอะ
อืม ก็กินข้าวบ้านยายแมวก็มาได้แต่เดี๋ยวยายแมวตามไอ้นี่แต่ต่อปลายายแมวติ้มน้ำจุบกลอกเติบละ
ตึงไปดีนะ
เต็ม เต็มอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวแมวใส่เออใส่บวบเลย เดี๋ยวเดือดกะยายแมวใส่ปักลำปิงนั้นนะคะแล้วก็ได้ด้วย ตอดปลา รอเดือดแป๊บนะ เดือดมาก่อยโจเลยนะคะหล่อนหม้อ เดือดแล้วนะคะโอ้ยเดือดไม่ค่อยได้เลย หล่อนหม้อ เอาลง <laughs> ลงอยู่ว่างล่ะ เดี๋ยวแมวใส่ปักเลยนะคะ เติมเกลือนิด เดี๋ยวแมวเติมเกลือแล้วนะคะเดี๋ยวแมวใส่ปักเนี่ยก็ยกลงเลย ปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวแมวยกลงนะคะตอดปลาแป๊บนะ เดี๋ยวแมวตอดปลาเลยนะคะ
ไม่หลงม่วงหลงเยอะ อืม
นี่น้ำพริกนะคะพริกหัวหอมหมดเตรียมนะคะเดี๋ยวยายแม่จะตำก่อน ก็กำลังตอดปลาอยู่นะคะจิ้ม ตบปลา เคยนะคะ กะปิ เดี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนะคะ ดีนี่นี่ปีติต้นนะคะ เป็ด
ไม่เอาอย่างเนี่ยเรื่องอีกนี้ ไม่เรียนไปได้ไหมไม่เดี๋ยวไอ้ลูกหลวง
กลัวเป็ด เดี๋ยวใส่ลูกนาวนะคะ ใส่น้ำส้มนะคะ โอ้ยปีจัด หอมน้ำลายเลย นี่เต็ดแต่นะคะเดี๋ยวยายแม่ตักใส่ถ้วยแป๊บหนึ่ง
ก็ผมจวงได้ทุ่งไปไหม
เสร็จแล้วนะคะกับข้าวใหญ่แมว น้ำพริก ปลาทูโตด ผักต้มก็มีถั่วต้มนะคะแล้วก็ผักกาดข้าว แกงเลียง ผัดบวบกับไก่นะคะ กับข้าวบานบาน น้ำพริกหอมน้ำลายเลย แกงเลียงหม้อเติบนะคะเดี๋ยวยายแม่ก็แจกจ่ายกันแล้วคนเล็กคนน้อย
ก็เก่งเรื่องไปลงตุ้งตุ้ง ก็กูไปได้การเดินทางนักเลย นี่ตุ้งเดือเปิดตุ้งเลยเรื่องฟัง